จะก้าวเข้ามาสู่ในชีวิตเรา
ใช่ใช่แต่อาจารย์ดูสิครับว่า
มากขึ้น
Return on Marketing Investment ปรากฏว่าไอ้ตัวไหนที่ดีที่สุด ปรากฏว่าในยุคที่เราเห็นเลยนะครับ เนื่องจากมันเป็นยุคของ Information Technology ปรากฏว่าอีเมลกับเติบโต
ใช่
5,000 กว่าเปอร์เซ็นต์
นี่เป็น return นะครับ return on marketing investment เนี่ย
ฮะ ครับผม
นะฮะ 5,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
ส่วนอินเทอร์เน็ตนี่73อาจารย์
ลองลงมา
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
มันก็ยังเป็นตัวเลขที่บอกชัดเจนว่าในยุคที่ มันมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ยิ่งเทคโนโลยีมันเข้าถึงคนมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่จะไปรับสื่อข่าวสารในการตลาดก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
นะฮะแต่รูปนี้เป็นรูปที่เราจะเห็นในเชิงของภาพรวมละว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างแต่ละ media เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่โทรศัพท์ก็ไม่เลวนะอาจารย์
ครับ
นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าค่าใช้จ่ายล่ะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าโอ้โห 73% 53% เนี่ยปรากฏว่าไอ้ที่มันใช้ 73% เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายเยอะนะ
ใช้จ่ายเยอะ
ไอ้ที่โทรศัพท์ปรากฏว่าใช้ค่าใช้จ่ายแค่ 20% เอง อันนี้เรามานั่ง weight กัน นะครับ ว่าเอ้ยอันไหนดีกว่ากันนะครับ เราหยิบเฉพาะ4อัน อันที่1จะเป็นทางโทรศัพท์ นะครับอาจารย์นะครับ
ใช่
อันที่2จะเป็นลักษณะแคตตาล็อกนะครับ อันที่3จะเป็นลักษณะของ Direct Mail อันที่4จะเป็นอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าตัวที่ค่าใช้จ่ายถูกที่สุดก็คงจะเป็น ตัวที่เป็นโทรศัพท์
โทรศัพท์นะ
ครับผม
คืออันนี้เป็น point หนึ่งของการสัมมนาในวันนี้นะครับว่าเราพยายามอยากจะชี้ให้เห็นถึงเทรนด์แนวโน้ม ของเครื่องมือต่างๆนะครับแล้วอยากจะให้เห็นว่า งบประมาณที่เราต้องลงทุนไปกับผลตอบแทนที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยนะครับมันคุ้มค่ากันไหมบางอย่างไม่ปฏิเสธว่าโอ้โหมันมีประสิทธิภาพมากแต่ลงทุนล่ะ มันเยอะไหมนะครับแล้วการลงทุนตรงนั้นเนี่ยมันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเราได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุนไปเยอะแยะมากมายสุดท้ายมันไม่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเราจริงๆเนี่ยมันก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยค่อนข้าง ให้ ผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับแต่ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น direct mail ก็ตามหรือ telephone เนี่ยก็ยังเป็นที่ ค่อนข้างเป็นที่นิยมอยู่สำหรับในบ้านเราเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้รับกับค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปครับก็ยังคุ้มค่าอยู่
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับ
เอาลองดูนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมพูดคำว่าโทรศัพท์นะครับอาจารย์เฉพาะโทรศัพท์เนี่ยจะพูดเรื่องโทรศัพท์เนี่ยจะสังเกตชัดเจนเลยว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามักจะได้รับ ผลประโยชน์จากการใช้โทรศัพท์นะครับโดยเฉพาะยิ่งโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับใช้เยอะมากเลย นะครับอันนี้ area นี้สำคัญมากเลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนเรานะครับมีคนบอกเสมอว่าระหว่างกระเป๋าตังค์กับมือถือถ้าเกิดลืมอันไหนที่ลำบากใจที่สุดปรากฏลืมมือถือนี่ไม่ได้นะอาจารย์
คือ ใช่ไม่ได้
ทำหากินไม่ได้เลยนะมือถือไม่มีอยู่แต่โทรศัพท์นี่ไอ้โทษมือไอ้กระเป๋าตังค์ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวหากินได้ นะครับดังนั้นจะเห็นชัดเลยว่า mobile กลับกลายเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นจุดสำคัญมากเลยในการทำงานในเชิงของการสร้างสื่อการตลาดบน mobile นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่มันย่อยๆลงไปแต่ที่น่าสนใจอยากอาจารย์ดูนิดหนึ่งตัว social network
ตัวนี้กำลังค่อยๆมาแรงขึ้น
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีแนวโน้มสูงขึ้นละนะครับเดี๋ยวเรามี detail อยู่นิดนึง
ก็ตัวนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่
นะครับ ใช่ครับ
แต่ละธุรกิจเนี่ยเข้ามานะครับ
เมื่อกี้ผมกล่าวไว้นิดหนึ่งว่า social network ก็คือตัวที่เรารู้จักกันไม่ว่าจะ Facebook High Five นะครับ MySpace ก็ตาม ปัจจุบันที่ใช้ในเชิงของธุรกิจเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของตัวที่เป็น อยากรู้ข้อมูลภายในใช่ไหมคนทุกคนเนี่ยนะครับใช้ social network เพื่ออะไรครับ ทุกท่านใช้เพื่ออะไรครับ อยากรู้เรื่องคนอื่นใช่ไหม กินเที่ยวที่ไหนกันวะมันไปหลุมไหนกันวะถูกไม่ถูกเขาเรียก customer insight นะครับเขาเรียกลึกจุดเข้าไปส่วนลึกของคนนะครับไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี้อัปเดตสารพัดอย่างนั้นข้อแรกเลยชัดเจน แต่มันก็มีบางเอิญที่ใช้ก็คือใช้สำหรับตัวองค์กรภายในเดี๋ยวนี้นะครับ คุยอะไรกันนะครับเจ้านายเดินไปที่โต๊ะมันสั่น แต่เจ้านายส่งเป็น Facebook ไปรู้สึกสบายใจ
อ่า
เจ้านายบอกว่าวันนี้ไม่คุย นะครับก็ไม่คุยไม่เป็นไรไม่คุยเจ้านายไม่คุยส่ง Facebook ไปแทนได้ดังนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของ
ก็
internal communication
Internal Communication
ใช่ครับกับอันนึงคือ ให้เป็นช่องทางสำหรับให้พนักงานนั้นได้เรียนรู้
เรียนรู้นะครับ
สิ่งใหม่ๆนะครับดังนั้นไอ้ตัว Face ไอ้ตัวที่เป็น social network กลับกลายเป็นที่น่าสนใจ แต่ถ้าเรามองกลับ ถ้ามองในเชิงของธุรกิจ ถ้าเราเอาสิ่งนี้มาใช้นะครับจะบอกเลยว่ามีความสำคัญมากหนึ่งเราล่วงรู้ความรู้สึกของคนพฤติกรรมของคนชัดเจนเดี๋ยวนี้มีหลายบริษัทใช้ตัวนี้เพื่อสื่อสารการตลาดและก็สื่อสารในการโฆษณาสินค้าบนตัวนี้ด้วยเหมือนกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะเห็น นะครับส่วนอื่นๆก็คงจะเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องของข้อมูล customer service อะไรอย่างนี้อาจารย์
ก็ประมาณ
ครับผม
เป็นเรื่องของ customer insight เนี่ยน่าจะเป็นแบบสิ่งที่สำคัญนะคือ
ใช่
เราคงอยากจะรู้นะครับว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยนะครับว่าเขามีพฤติกรรมอะไรต่างๆแบบไหนยังไงนะครับ ลองดูสไลด์ถัดมา
คราวนี้ไอ้ที่ผมพูดมาทั้งหมดอาจารย์นะครับ เราก็หลงหลงเลิงใช่ไหมอาจารย์
ใช่
หลงเลยว่าเอ้ยเราคงจะเป็นอย่างนั้นแหละคุณอย่าลืมนะคนเราคนไทยกับคนต่างชาติเนี่ยมันมีบางอย่างเหมือนกันบางอย่างก็ไม่เหมือนกันเอาดูง่ายๆอาจารย์ นะครับดู อเมริกาเนี่ย United States คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยประมาณ 74% นะครับแสดงว่าอะไรครับโหเกือบทุกคนนะ ในทางอเมริกันของ UK นะครับ United Kingdom ใช้ประมาณ 79% หรือ 80% ประเทศไทยแล้วครับอาจารย์
ใช้เยอะเลยนะครับ
เยอะมากเลยครับ 20% ไม่ใช่ครับ
ประเทศไทยก็ 79.7 เหมือนกัน แต่ตรงกันข้าม
ตรงกันข้าม
น่าตรงกันข้ามกัน
นะครับคือใช้แค่ 20% ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันบอกอย่างหนึ่งว่า อีกสักพักหนึ่งอ่ะถ้าระบบเราดีนะอาจารย์นะ
ใช่
รับรองเราจะเห็น direct marketing บน on net เยอะ นะครับแล้วก็ จะมีการใช้รูปแบบของการ ผสมผสาน
เทคโนโลยีต่างๆใช่
นะครับมากขึ้นแต่ เนื่องจากคนเราเองนะครับมันยังไม่ถึงนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากจะเรียนทุกท่านว่าถ้าพูดถึงการใช้อินเทอร์เน็ตของคนนะครับมีประมาณ 20% ของประชากรประมาณ 60 ล้านคน
อ่า
ก็ประมาณแค่ 12 ล้านคน
ใช่นะฮะประมาณนั้น
นะครับมันก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะช่วยกันมานั่งคิดว่าณปัจจุบันเนี่ยเราควรจะเลือกสื่ออะไรดี นะครับ
คือ marketing บางบริษัทเนี่ยอาจจะโอ้ดูเทรนด์ในต่างประเทศนะครับโอ้เทรนด์มาแรงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะทำการตลาดผ่านทางสื่อไป
ครับ
นะครับเพราะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาก็ตามในอังกฤษก็ตามเนี่ย70
ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเกือบ 80% เลย
ครับ
ทีนี้ย้อนกลับดูตัวเราเองก่อนนะฮะว่าในบ้านเราเนี่ยเหมือนเขาไหมล่ะ นะครับไม่ว่าจะเรื่องของด้านภาษาก็ตามใช่ไหมครับด้านเทคโนโลยีต่างๆเรื่องของ
ครับ
security ต่างๆที่มารองรับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราจะเจอปัญหาบ่อยครั้งมากที่หลายคนที่ไม่กล้าที่จะใช้เครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยสาเหตุเพราะว่าไม่เกิดความมั่นใจ นะเหมือนอย่างสมัยก่อนเนี่ยถามว่าเอา ATM เนี่ยง่ายๆนะถามว่า ATM เนี่ยถอนตังก็ได้ฝากเงินก็ได้แต่มีใครในนี้บ้างอ่ะที่คิดจะไปฝากเงินผ่านตู้ ATM
มีไหมครับ
มีไหมฮะ
แมวหรือคน
นะฮะว่ามันไม่
ถอนกูเอา <laughs> จะฝากไม่เอา
เพราะเราไม่มั่นใจ นี่ระยะหลังๆเทคโนโลยีมันก้าวหน้านะมิจฉาชีพมากขึ้นแม้แต่จะไปถอนยังกลัวเลยนะฮะอย่างที่เป็นข่าวใช่ไหมครับว่าเราเสียบบัตรเข้าไปแล้วมันจะอ่านข้อมูลอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ความเจริญก้าวหน้านะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ย ถ้าถามผมผมยังมองว่ายังมีปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับในบ้านเรา
ครับผม
นะฮะจริงๆก่อนจะเดินมาห้องนี้ห้องข้างๆเนี่ยมีสัมมนาเรื่อง 3G เหมือนกันนะฮะถามว่ามาไหมมาแน่นะแต่นะครับแต่อาจจะต้องรอให้มันพร้อมอะไรหลายๆอย่างตรงนี้
ครับ
นะครับแล้ว